รบกวนช่วยกันแชร์คลิปผมสักหมื่นแชร์นะครับ ผมจะเอารายได้จากยอดวิวรายได้จากการโฆษณานะครับ จะเอามาซื้อหินใส่ถนนตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้เป็นถนนที่ อ่าเส้นทางระหว่างจากบ้านไปตัวอำเภอนะครับ ซึ่งอ่าเป็นถนนที่ อ่าไม่มีหิน นะครับ การสัญจรไปมาก็ลำบากเวลาหน้าฝนมานะครับ ตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยตกนะครับ ถ้าหน้าฝนมาตอนนี้ทางจะเละลื่นนะครับ ก็มีคนสัญจรไปมาเยอะอย่างช่วงตอนนี้ทำนานะครับ มีเกษตรกรสัญจรไปมาเยอะ นะครับทำนา แล้วก็เป็นทางที่เป็นทางทางหนึ่งที่ไปในตัวอำเภอนะครับ ซึ่งทางขี้เหร่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาช่วยกันแชร์สักหมื่นแชร์นะครับ ผมไม่รับบริจาคเงินนะครับ ขอแค่ทุกท่าน ช่วยกันแชร์หมื่นแชร์นะครับ ผมจะเอารายได้จากการที่คุณแชร์นะครับ มียอดวิว มีโฆษณานะครับ ผมมีรายได้นะครับ ผมจะเอาเงินส่วนนี้นะครับ มาซื้อหินเพื่อที่จะเทถนนตรงนี้นะครับ ตามทุนที่ทุกท่านช่วยกันแชร์นะครับ ถ้าท่านแชร์เยอะ ผมก็จะมีรายได้เยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าท่านแชร์ผมสักหมื่นแชร์นะครับ ผมก็จะมีรายได้ อยู่ที่หลักหมื่นเป็นต้นไปนะครับ ขึ้นอยู่กับยอดวิวขึ้นอยู่กับคนชมนะครับ ฉะนั้นรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ผมช่วยกันแชร์นะครับ สิ่งที่ท่านแชร์คือเป็นประโยชน์นะครับให้กับชาวบ้านเพราะว่าเส้นทางตรงนี้มีคนสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรสัญจรไปมาในการทำนานะครับ ในการใส่ปุ๋ย ในการสัญจร ซื้อของต่างๆนะครับ ซึ่งถนนตรงนี้ก็ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ อยากจะเป็นอีกแรงหนึ่งนะครับ ในการหาเงินมาช่วยนะครับ ในการทำ เทหินตรงนี้นะครับ ปรับถนนตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ผมช่วยกันแชร์เยอะนะครับ ก็อยากจะช่วยนะครับ อยากช่วยจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างผมก็ไม่มีทุนนะครับ ในการทำนะครับ ก็อยากจะใช้สื่อตัวนี้นะครับนำเสนอเพื่อที่จะ เกิดก่อเกิดรายได้จากการเข้าชมจากการโฆษณานะครับ ผมจะเอารายได้ส่วนนี้นะครับ มาทำนะครับซื้อหินมาทำนะครับ ก็หินก็ราคาอยู่ก็คันหนึ่งก็หลายพันเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็ฝากช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ช่วยกันแชร์เยอะนะครับ นี่ครับถนนตรงนี้นะครับ ผมก็ถนนก็จะยังไม่มีการเท หินนะครับ จะเป็นถนนที่รถเกรดมาธรรมดานะครับ ก็ เป็นอย่างสภาพอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีทุ่งนาเต็มนะครับ ผมก็เกษตรกรจะพากันทำนาก็รถสัญจรไปมาตลอดนะครับ นี่ครับผมก็อยากใช้สื่อตัวนี้นะครับ ในการนำเสนอแล้วก็ ให้ทุกคนเกิดการแชร์ต่างๆนะครับ เพื่อจะเอารายได้ตัวนี้มาทำถนนนะครับตอนนี้เป็นทางเข้าบ้านของผมเองนะครับ ผมอีกทางหนึ่งตรงนี้ทางนี้เป็นทางที่ทางลัดจากตัวบ้านไปตัวอำเภอนะครับ ซึ่งจะใกล้นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งเดี๋ยวจะลงในคลิปต่อๆไปนะครับ อีกทางหนึ่งจะเป็นทางที่ไปในตัวจากบ้านไปตัว ในตัวโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็จะนำเสนอให้ให้ดูทางข้างหลังหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นหนทางประมาณนี้นะครับ ผมนี่ครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะครับผมท่านไม่ต้องมาบริจาคเงินช่วยนะครับ เพียงแค่แชร์ เพียงแค่หนึ่งแชร์ที่ท่านแชร์ไปนะครับทำให้ผมเกิดรายได้จากการโฆษณายอดวิวนะครับ ผมก็มีรายได้แล้ว ผมจะจะเอามาปรับปรุงทำถนนตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งเป็นทางเข้าบ้านผมเองนะครับ นะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ผมคนละแชร์นะครับ ขอสักหมื่นแชร์เป็นต้นไปนะครับ เราจะมีรายได้นะครับ เราจะมีรายได้นะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ถนนก็ อ่าอยากเราอยากมีส่วนช่วยเหลือ เรามีส่วนที่ช่วยนะครับทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ถ้ามีรายได้เยอะผมก็จะช่วยอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์คลิปเกษตรเมืองช้างเยอะๆนะครับ ผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จะทำสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วครับนี่ครับใกล้ถึงบ้านนะครับ คุ้มของผมนะครับอยู่มีอยู่ประมาณสิบสี่หลังคาเรือนครับ คุ้มน้อยๆนะครับ มีอยู่สิบสี่หลังคาเรือนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมส่วนในหมู่บ้านสิบสี่หลังคาเรือนก็จะมีคอนกรีตอยู่แล้วนะครับ จะมีคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ เพียงแต่ทางเข้าเมื่อกี้นะมันทางขี้เหร่นะครับ ก็เลยอยากหาทุนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่วยกันแชร์เยอะด้วยนะครับ ผมแชร์เยอะๆคนละแชร์นะครับ ขอสักหมื่นแชร์นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ